ผมจะอดข้าวเป็นเวลาไม่จำกัด ซึ่งผมได้ทำคลิปอดข้าว 100 ชั่วโมงแล้ว นั่นก็คือวิดีโอนี้ คลิปอดข้าว 100 ชั่วโมงผมก็ได้ทำมาแล้ว ผมก็เลยคิดว่าผมจะทำคลิปอดข้าวแบบไม่จำกัด เราไปดูกันว่าครั้งนี้ผมจะอดข้าวได้นานแค่ไหน Challenge อดข้าวแบบไม่จำกัดของผมได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ตอนนี้เวลา 9 โมง 55 นาที ในวันที่ 17 เดือน 3 ปี 2024 เอาล่ะ ตอนนี้เวลาได้เริ่มอย่างเป็นทางการแล้ว ผมก็เลยจะมาคิดคอนเทนต์เพื่อที่จะถ่ายคลิปวิดีโอต่อไป หลังจากที่ challenge อดข้าวแบบไม่จำกัดของผมได้เริ่มขึ้น ผมก็ได้มานั่งคิดคอนเทนต์ ถ้าคิดออกผมจะไปถ่ายเลย ในหมู่ที่ผมอยู่ตอนนี้ คือหมู่ที่ผมได้มานั่งคิดคอนเทนต์ประจำ ตอนนี้ผมคิดออกสองคอนเทนต์แล้ว ผมก็เลยจะติดต่อหาคนที่ให้มาทำ challenge ของผม คุณว่างไหมครับ ช่วยมาทำ challenge ของผมได้ไหมครับ ผู้ชนะจะได้รับรางวัล โอเค ตอนนี้ผมได้ทำการส่งข้อความไปหาแล้ว เรามาดูกันว่าเขาจะตกลงไหม เขาตอบกลับมาแล้ว เขาว่า ได้ครับ เขาตกลงแล้ว แต่ผมต้องการเพื่อนอีก ผมก็เลยจะติดต่อหาเขาอีก เพื่อให้เขาพาพวกเพื่อนมานำ ผมต้องการอีกผู้เพื่อนของคุณสามถึงสี่คน เพราะว่าผมกะว่าจะถ่ายสักสองวิดีโอ คุณช่วยบอกผู้เพื่อนของคุณให้มาทำ challenge นำได้ไหม แล้วเรามาดูกันว่าเขาจะพาผู้เพื่อนมานำได้หรือไม่ ก็รอถ้าคำตอบจากเขา เขาได้ตอบมาแล้ว เขาว่า เดี๋ยวผมจะลองบอกให้ผู้เพื่อนของผมดู ในระหว่างที่รอคำตอบจากเขา ผมจะทำการคิดให้พวกเขาเล่นเกมในระหว่างที่ทำ challenge นำ ว่าจะให้ทำอย่างไรถึงจะสนุก โอเค ตอนนี้เขาได้ติดต่อมาแล้วว่า ได้ครับ ผู้เพื่อนของผมยินดีที่จะไปทำ challenge นะคุณ มาตอนนี้เลยนะครับ ได้ครับ ในระหว่างที่รอพวกเขามา ผมจะทำการดูคลิปวิดีโอของผม ว่าคลิปวิดีโอของผมมีบ่อนใดที่เราต้องได้ปรับปรุง คลิปวิดีโอที่อยู่ในไฟล์นี้เป็นคลิปวิดีโอที่เรานั้นยังไม่ได้อัปโหลด และไฟล์นี้ผมได้อัปโหลดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยู่ในไฟล์นี้มีวิดีโอแบบไหนบ้าง ก็ลองถ้าติดตามนะกัน เพราะว่าผมจะอัปโหลดในเร็ววันนี้ ตอนนี้ผมจะลองดูคลิปวิดีโอนี้ดูครับ
ที่อยู่ในมือข้อยมีทั้งเงินและมีทั้งบทลงโทษ แล้วข้อยจะเอาไปซ่อนเพื่อให้พวกเขาเหล่านี้หา ถ้าใผหาเจอก็จะได้ชนะไป
คลิปนี้ผมได้ทำการอัปโหลดไปแล้ว
ว่าใครจะได้เป็นคนหาก่อน แล้วจะให้หาคนละ 1 นาที ถ้าหากว่าทุกคนหา
ใครที่ยังไม่ทันดูก็ลองไปดูได้ คลิปนี้คือคลิปวิดีโอนี้ ผมจะทำการขึ้นหัวข้อให้ คลิปวิดีโอนี้ผมได้พูดภาษาลาว ก็จะเป็นอย่างไรก็รอไปดู ตอนนี้ผมคิดว่าถ้าผมจะถ่ายสองวิดีโอในเวลาเดียวกัน ผมคิดว่าคงไม่รอด ก็เลยได้ติดต่อให้เขา ให้พามาแค่ผู้เพื่อนหนึ่งคนก็ได้ เพราะอีกคลิปวิดีโอหนึ่งพรุ่งนี้ค่อยถ่าย คนที่ผมได้ทำการติดต่อมาเขาได้มาฮอดแล้ว ให้สองคนนี้เข้าไปอยู่ในคุนี้ ซึ่งผมได้ถ่ายคลิปวิดีโออยู่ในนี้ 24 ชั่วโมงแล้ว และในคลิปวิดีโอนี้ให้พวกเขาสองคนนี้เข้าไปอยู่ในคุนี้ แล้วถ้าใผที่เป็นคนสุดท้ายที่ออกจากคุนี้ ผู้นั้นจะเป็นผู้ชนะ หลังจากที่ถ่ายคลิปวิดีโอหนึ่งแล้ว ผมก็ได้มาดูคลิปที่ผมเพิ่งถ่ายไป ทั้งหมดนี้คือคลิปวิดีโอที่เพิ่งถ่ายไป โอเค ตอนนี้ผมได้กวดดูวิดีโอที่ผมได้ถ่ายไปเมื่อสักครู่นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมจะไปอาบน้ำแล้วก็นอนเลย แล้วพบกันเช้าวันใหม่ เช้าวันใหม่แล้ว เราต้องลุยถ่ายคลิปต่อ ตอนนี้ผมรู้สึกหิวข้าวมาก ถึงแม้จะหิวข้าวแค่ไหน ผมต้องทำภารกิจของผมให้ได้ ภารกิจนั้นก็คือต้องได้ถ่ายคลิปต่อเมื่อวาน เพราะเมื่อวานผมได้ถ่ายแค่หนึ่งวิดีโอ ยังเหลือหนึ่งคอนเทนต์ที่ผมอยากทำ ฉะนั้นผมเลยจะติดต่อหาคนที่ให้มาทำ challenge ของผมอีก ซึ่งครั้งนี้มีแต่ว่าผมต้องได้บอกให้เขามาเลย เพราะว่าผมได้รอนานเขาแล้วในเมื่อวานนี้ ก็จะติดต่อหาให้เขามาเลย แล้วในคลิปวิดีโอที่ 2 นี้ ผมได้เอาสองคนนี้มาทำ challenge ของผม โดยที่ผมจะให้สองคนนี้เข้าไปอยู่ในนี้ ใครที่อยู่ในนี้ได้นานกว่าชนะ โอเค เราได้ถ่ายคลิปวิดีโอนี้แล้วแล้ว ตอนนี้ผมรู้สึกอยากกินข้าวมาก เพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้ขอจบเพียงไว้เท่านี้ สรุปแล้วในคลิปวิดีโอนี้ ผมได้อดข้าวไปทั้งหมดละแม่น 36 ชั่วโมง